อาทิตย์ก่อนที่เราคุยกันเรื่องของ total bio scan
ค่ะ
ก็จะมีการสแกนนะคะ คือการผ่านกระแสไฟไปตามเซลล์ต่างๆของร่างกายใช่
ขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงที่คุณหมอพูดไป ถ้าใครได้ชมคงจะนึกออก ถ้าเกิดใครที่พลาดในเทปนั้นก็คือ อย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ ก็จะเป็นการทำให้ร่างกายของเราครบวงจรด้วยการวางฝ่ามือและฝ่าเท้าบน Total Bioscan
ใช่ แล้วก็จะปล่อยกระแสมันเป็นกระแสต่ำๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอันตรายต่อร่างกายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะผ่าน คือเนื้อเยื่อของของเซลล์ของร่างกายคนเราเนี่ยมันจะมีความต้านทานไฟฟ้าอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านเวลาที่ผ่านไปถ้าเซลล์ทำงานปกติ ความต้านทานก็จะเป็นปกติ แต่ถ้าสมมติว่ามีความผิดปกติของอวัยวะนั้นๆ
ค่ะ
หรือเซลล์นั้นๆเนี่ยมันก็จะอ่านค่าที่ผิดปกติออกมา แล้วก็คอมพิวเตอร์หรือสถิติเขาก็จะเก็บคำนวณนะคะไอ้ค่าความผิดปกติทั้งหลายเนี่ยออกมาเป็นความเสี่ยงของการโรคการเกิดโรคต่างๆนะคะ
ค่ะ
จากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่เราพอทราบว่าเอ้ยเราสกรีนออกแล้วหนึ่งคนไข้มีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ อันที่สองมันก็จะบอกถึงรายละเอียดส่วนประกอบอื่นๆอีกในร่างกายคนคนนั้น อย่างเช่นจะบอกเรื่องของมวลกล้ามเนื้อ มวลไขมันนะคะ
ค่ะ
พวกระดับสารเกลือแร่นะคะ ระดับฮอร์โมนนะคะ หรือว่าสารสื่อประสาทในสมองอย่างเงี้ย คือทั้งหมดก็จะเป็นเป็นตัวที่ช่วยประกอบเราในการวิเคราะห์คนไข้นะคะคือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองคนไข้ในภาพรวมได้แล้วก็
อืม ค่ะ
lead นำเราไปสู่ว่าเราจะไปดูแลคนไข้ตรงระบบไหนมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
พอหลังจากที่เรา screening แล้วเนี่ย เราจะทำ total body scan เสร็จแล้ว เราก็จะให้คนไข้ตรวจเลือดนะคะ ในโปรแกรมเองเนี่ยก็จะมีการตรวจเลือดหลายอย่าง ก็คือหนึ่งเราจะพยายามจะหาว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาอ้วน
ค่ะ อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของดูการอักเสบต่างๆในร่างกาย
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่ที่เราพบบ่อยนะคะ ว่าคนไข้มีปัญหาแต่ว่าไม่รู้ว่าคนไข้เป็นเนี่ยหรือตัวคนไข้เองไม่รู้ก็คือเรื่องของกลุ่มของความไวต่ออาหารหรือภูมิแพ้อาหาร เพราะว่าจะมีปัญหาในระบบของลำไส้
ค่ะ อืม
คือถ้าหมอลิงก์กลับไปเรื่องของเอ่อที่หมอบอกสักครู่ว่าเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูว่าคนไข้มีมีมีสิ่งที่ดีในร่างกายครบหรือยังนะคะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหารที่ดี
อืม
แต่เวลาพูดถึงอาหารที่ดีเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงแค่อาหาร เราพูดถึงตัวสารอาหารด้วย
ค่ะ
ซึ่งคนเราเนี่ยจะได้รับสารอาหารที่ดี นั่นหมายความว่าระบบการย่อยและการดูดซึมอาหารต้องดี
ต้องดีด้วยไม่ใช่ทานของดีเข้าไปแต่ระบบการย่อยหรือดูดซึมไม่ดีเราก็ไม่ได้รับของดีเหล่านั้นค่ะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่เราก็ไม่ได้รับอยู่ดี เพราะฉะนั้นพอพูดถึงอาหารปุ๊บก็จะต้องพูดถึงสารอาหารที่ดีด้วย
ค่ะ
งั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของระบบการย่อยและการดูดซึม
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าระบบนี้มีปัญหาก็มีโอกาสที่เราจะรับสารพิษนะคะ หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในร่างกายได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
แทนที่ระบบลำไส้จะย่อยเป็นสารโมเลกุลเล็กๆที่ร่างกายได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันไม่สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ร่างกายก็จะขาดสารอาหาร หรือเอ่อบางทีเนี่ยไอ้ส่วนของเยื่อบุลำไส้ถ้ามีปัญหา แทนที่มันจะสกรีนเอาสิ่งที่ไม่ดีออก
ค่ะ
มันก็มันก็ไม่สกรีน เพราะฉะนั้นก็จะมีการหลุดของสารไม่ดีอาจจะเป็นเชื้อโรคหรือสารโมเลกุลใหญ่เข้าไปในระบบกระแสเลือด
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมา ก็ทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆ รวมถึงเรื่องของความอ้วน หรือการอักเสบการบวมน้ำในร่างกายทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องค้นว่าหนึ่งคนไข้มีปัญหาภูมิแพ้อาหารหรือเปล่า
ค่ะ แล้วการค้นภูมิแพ้อาหารนี่คุณหมอค้นจากอะไรได้บ้างเจาะเลือดนี่คือจะจะค้นพบทุกส่วนเลยทุกอย่าง
เจาะเลือดเจาะเลือด ง่ายมากๆเลยใช่คือเจาะเลือดนี่เจาะแค่ปลายนิ้ว
อ๋อ นึกว่าจะต้องเจาะที่แขนค่ะ
นะคะ ไม่เจาะแค่เจาะเจาะที่ปลายนิ้วแล้วก็
ค่ะ
จะดูความไวต่ออาหารทั้งหมด เก้าสิบห้าชนิดนะคะก็คือจะบอกได้ว่าเรามีความไวต่ออาหารอะไรบ้างคือเป็นอาหารเอเชียทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ เก้าสิบห้า ชนิดนี่คือแปรรูปแล้วหรือยัง อย่างเช่นแบบว่าเป็นข้าวราดแกงหน่อไม้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอคะเป็นหมูเป็นไก่
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ก็จะเป็นอ่าใช่หมูไก่ปลาก็จะมีประเภทของปลาว่าแพ้ปลาอะไรนะคะหรือว่านมหรือไข่
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยช่วยในการสร้างโปรแกรมในการที่จะดูแล
ค่ะ ค่ะ
อาหารเรื่องของอาหารได้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าในโปรแกรมเองนอกจากหนึ่งมีการเรื่องของตรวจเลือด การอักเสบแล้วเนี่ยก็จะต้องมีนักโภชนากรที่เขาจะต้องจัดโปรแกรมอาหารให้งั้นโปรแกรมอาหารที่จัดให้เนี่ยไม่ใช่เพียงแต่งดอาหารที่เกี่ยวกับเรื่องของที่เรามีความไวต่ออาหารหรือภูมิแพ้อาหารเท่านั้นเราต้องงดอาหารที่ทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายนะคะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความอ้วนนั่นก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะต้องเอ่อจะต้องมีเราจะต้องมีข้อมูลให้เยอะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้ก็ต้องไปลิงก์กับเรื่องของการเจาะเลือดอีกคือเจาะเลือดเนี่ยไม่ได้ดูแค่ภูมิแพ้อาหารอย่างเดียวนะคะเจาะเลือดยังดูเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ เรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะคะที่ที่อาจจะเป็นสาเหตุแล้วก็อาจจะเป็นผลที่เกิดจากความอ้วนแล้วนะคะอย่างเช่นดูเรื่องของระบบหลอดเลือดและหัวใจ
ค่ะ
คือบางทีเนี่ยถ้าการอักเสบในร่างกายมากๆหรือมีการอักเสบของหลอดเลือดมากๆหรือว่าคนไข้มีไขมันเยอะๆ
อืม
โอกาสที่จะไปเกิดตะกันอุดตันในเส้นเลือดก็มีงั้นก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงของเขาต่อการเกิดพวกโรคหัวใจนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ก็เป็นสาเหตุของสุขภาพอันนึงที่มีปัญหาหรือว่าไขมันที่สูงอยู่นานๆมากๆอาจจะมีปัญหาเรื่องไขมันเกาะตับ
ค่ะ
เพราะเราก็ต้องดูหน้าที่การทำงานของตับหน้าที่การทำงานของไตการอักเสบในร่างกายการอักเสบของหลอดเลือด
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในกลุ่มคนไหนที่เราสงสัยว่ามีปัญหาเราก็จะไปเจาะฮอร์โมนดูทั้งหมดเลยคือจริงๆจากตัว
อืม
total blood scan เนี่ยมันสามารถจะดูฮอร์โมนได้อยู่แล้วแต่สมมติว่าในคนไหนที่เราสงสัยว่าจะมีโรคเราก็จะเจาะเลือดเพิ่มเติมเพื่อการวินิจฉัย
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคน คือบางคนเนี่ยที่ดูแล้วมั่นใจแล้วว่าไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องทำ
ใช่ อ่าก็ไม่ต้องทำใช่
แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ในกลุ่มสงสัยว่าเสี่ยงละ
หรือว่ามีความเสี่ยงคือดูแล้วเจาะ total blood scan แล้วเราสงสัยเราก็จะเจาะเลือดต่อ
ค่ะ ค่ะ
งั้นหลักๆคือตาม step ก็คือหนึ่งหลังจากที่เรามาเจอแพทย์แล้วเจาะเลือดนะคะเจาะเลือดก็ตามที่หมอบอกมีหลายรายการนะคะเสร็จแล้วก็จะมีการสร้างโปรแกรมนะคะมีการสร้างโปรแกรมอาหารให้คนไข้โปรแกรมอาหารก็จะเป็นเนี่ยค่ะเราก็จะมีเมนูให้คนไข้ด้วยคือให้กลับบ้านไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้กลับบ้านเนี่ยค่ะก็จะเป็นบันทึกประจำวันนะคะ
อ๋อ อ๋อ เป็น เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่าเป็นบันทึกประจำวันนะคะก็จะมีบอกว่าในหนึ่งวันเนี่ยคนไข้
ค่ะ
ทานอะไรไปบ้างคนไข้ก็จะต้องเขียนให้เรา
อืม
ในขณะเดียวกันเราก็จะมีคู่มือให้เขานะคะเป็นคู่มือที่บอกว่าเขาจะต้องทานอะไรบ้างหรือเขาจะหลีกเลี่ยงอะไรบ้าง
ค่ะ
มีตั้งแต่อาหารที่ทานเครื่องดื่มที่ทานมีอะไรนอนกี่โมงนะคะนอนหลับดีไหมความรู้สึกหลังตื่นเป็นยังไงบ้างนะคะอุจจาระเป็นยังไงสำคัญด้วยก็คืออุจจาระเป็นยังไงเวลาไหนถ่ายทุกวันหรือเปล่า
ค่ะ อืม อุจจาระมันจริงๆแล้วบอกอะไรเราคะ
บอกอะไรได้หลายอย่างคือบอกเรื่องของการย่อยและการดูดซึมก็ได้นะคะหรือถ้าบางทีคนไข้อุจจาระแข็งท้องผูก
ค่ะ อืม
มันก็จะต้องไปมีผลต่อระบบการย่อยและการดูดซึมระบบอื่นๆรวมถึงเรื่องของการทำงานของตับซึ่งจะทำงานมากขึ้นถ้ามีปัญหาเรื่องท้องผูกนานๆนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของการออกกำลังกายก็เป็นสำคัญสำคัญ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเราจะมี นักกายภาพนะคะซึ่งจะเป็นคนออกโปรแกรมนะคะเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยให้
คือออกโปรแกรมว่าจะเป็นวิ่ง เป็นว่ายน้ำ เป็นอะไรให้
ใช่ใช่ก็คือต้องเหมาะให้ให้สมเหมาะสมกับบุคคลแต่ละคนเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเอ้ยต้องออกกำลังกายเยอะๆเราถึงจะน้ำหนักลดบางทีมันก็ไม่ใช่เพราะยิ่งออกกำลังกายเยอะร่างกายยิ่งมีการเกิดการอักเสบเยอะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าอาจจะทำให้ เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เป็นการออกกำลังกายแบบในในตามที่ขึ้นที่หน้าจอเป็นการออกกำลังกายเขาเรียกว่า whole vibrating exercise หรือการออกกำลังกายสั่นในแนวดิ่ง
อ๋อค่ะ
นะคะคือเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง เครื่อง original เลยมันเป็นเครื่องที่ที่
อืม
มีการทดทดสอบและมีการทดลองนะคะ
สั่นทั้งตัวอย่างนี้เลยเหรอคะคุณหม่อ
ใช
ถามจริงๆมันไม่มีผลต่อสมองครับผมว่าสั่นไปคือคือคือขนาดนั้น
เพราะจริงๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วที่เราต้องการคือกระตุ้นการทำงานของสมอง
อ๋อค่ะ
หลักการก็คือเวลาที่มีการสั่นในแนวดิ่งเนี่ยจะมีการกระตุ้นระบบประสาทและกล้ามเนื้อจากปลายเท้าเนี่ยขึ้นไปนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งการกระตุ้นระบบประสาทและกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็น reflex อะค่ะ
ค่ะ
กระทบเป็นส่วนๆขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงในส่วนของสมองและกระตุ้นทำให้สมองมีการหลั่งฮอร์โมนเยอะขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของฮอร์โมนที่เกี่ยวกับ
อืม
growth hormone ซึ่งพวกนี้ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงลดไขมัน
ค่ะ
นะคะฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความหนุ่มสาวกระตุ้นให้เกิดระบบไหลเวียนดีขึ้นนะคะระบบน้ำเหลืองดีขึ้นนะคะ
คุณหมอเคยเห็นไอ้เจ้าสั่นๆแบบเนี้ยเครื่องแบบเนี้ยในฟิตเนสปกติอะค่ะเยอะเลยตัวนี้นี่มันเหมือนกันหรือเปล่า
เยอะเลย อ่า ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนกันนะคะ
ความแตกต่างมันมันมีคลื่นแม่เหล็กอะไรไหมหรือว่าแรงสั่นสะเทือนที่มันไม่เท่ากันคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนถูกต้องอันนี้ที่สำคัญมากๆที่เป็นหัวใจของเครื่องกลุ่มพวกนี้ก็คือความถี่ amplitude แล้วก็ความแรง
อืม ค่ะ อืม
นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะมีเครื่อง copy ออกเยอะมากเลยแต่เครื่องอันนี้จะเห็นว่าเขาชื่อ Nemes Bosco System Nemes Bosco System เนี่ยคือคนที่เป็นคนคิด
ค่ะ
คนคิดแล้วก็คนทำการค้นคว้าวิจัยนะคะระบบของ
ค่ะ
Whole Vibrating Exercise ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะคิดออกมาเลยว่า ampli แล้วคือเขาจด patent พวกนี้ไว้คือจดลิขสิทธิ์ไว้นั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการที่จะทำให้เกิดมีการกระตุ้นในระบบประสาทเนี่ยที่จะมีกระตุ้นระบบของฮอร์โมนออกมานั่นหมายความว่าคลื่นที่ออกมาคลื่นของความการสั่นนะคะจะต้องประมาณเท่านี้นะคะประมาณนี้แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเขาก็จะมีตัววัดอีกว่าในแต่ละคนจะต้องใช้ใช้คลื่นประมาณไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโดยปกติทั่วไปก็ ที่เป็นเครื่องเลียนแบบก็จะไม่มีแบบนี้
ทุกคนต้องใช้เครื่องนี้ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้เครื่องนี้ใช่มันก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้สร้างกล้ามเนื้อลดไขมันแล้วก็ที่สำคัญคือกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน
ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องนี้นะคะ อืม
นะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือส่วนของโปรแกรม Ultra Wellness นะคะ ยังมีอีกนะคะในรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวช่วงหน้าพบกันค่ะ